สวัสดีครับ วันนี้กลับเข้ามาสู่ช่อง Alpha S Gaming and Hobby กันเหมือนเดิมนะครับ ก็กลับมาอยู่กับเกมทากาทาเมะ Alchemist เหมือนเดิม ครับ วันนี้ก็จะมาเล่นด่าน collabo ของ Radiant Historia Perfect Chronology Extra Stage ที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นด่านที่ใส่สำหรับเก็บมีดของอาโตะ อาร์ตครับ คืออาโตะมันอ่านตามคาตานะไงครับ ถ้าสมมติเรียกอาร์ตมันก็อ่านตามตัวภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาอังกฤษ เดี๋ยวต้องพูดก่อนนะครับ ต้องแยกกันนะครับ ว่าบางทีตัวอักษรที่เขาเขียนเขาอาจจะเขียนเป็นตัวคาตานะก็ได้ หรือถ้าสมมติเกมที่มันอินเตอร์หน่อยคือถ้าสมมติมันไม่ได้ขายในประเทศอย่างเดียวเขาจะเขียนเป็นชื่อภาษาอังกฤษมาให้ เพราะฉะนั้น บางทีถ้าสมมุติเจอที่เขียนอะ เขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษ ก็ใช่ว่าอันนั้นนะมันจะอ่านเป็นแบบภาษาอังกฤษ นะครับ อันนี้พูดไว้เฉยๆเผื่อไว้ก่อนเผื่อมีคนบางคนมาดราม่าอะไรวะเนี่ยความจริงมันก็ใช้ดราม่าได้หลายดราม่าแหละ เราก็กลับเข้ามาสู่ quest mission กันก่อนเลยว่าครับ quest ข้อมูล quest ก็จะมีบอกคำใบ้ให้นะครับว่า อะไรเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าผมจะใช้คำใบ้ตรงนี้ด้วย คือความจริงมันมีวิธีผ่านแบบสายเปย์อยู่ก็คือเอาอาฮาโตะไปครับ ความจริงอาฮาโตะก็ช่างมันเถอะ ก็เอาอาฮาโตะไปครับ แล้วก็ไปต่อยบ้านนะไปแท้งอย่างเดียวไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว จบง่ายจริงๆ แล้วเรามาดูที่ quest mission นะครับ ก็คือผ่านโดยที่ไม่ continue เลย ผ่านโดยที่ในสมาชิกปาร์ตี้มีเพียงแค่4คน ผ่านโดยที่ไม่จ้างเพื่อนมาใช้เหมือนกับ สองอันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ไอเทมที่จะ drop ก็จะมีดาบ Rhapsody เป็นมีดคู่อะดาบคู่ Rhapsody ของ อาร์ตนะครับ เอาไว้ใช้ Master Ability ครับ Master Ability เป็นการโจมตีรูปแบบ multi hit นะครับ4 ฮิต มีโอกาสติด critical ด้วย ก็ถือว่าเป็นท่าที่ใช้ได้เหมือนกัน แต่จริงๆอาร์ตผมรู้สึกเฉยๆอะ คือท่าโจมตีมันไม่เยอะอะเป็นตัว sup มากกว่าครับ มันมีท่าโจมตีที่ทำให้ติดสถานะหลับอยู่ก็จริงแต่ ก็เฉยๆเนาะก็ไม่ได้อะไรมาก ไม่ได้ตุมตามอะไร กินเศษลงไปหมดแล้ว แค่นั้นแหละครับ <laughs> นั้น โอเค ด่านนี้ผมแนะนำว่าใช้ธาตุลมแล้วก็ใช้ sniper ไม่ก็ Machinery นะครับ เพราะว่า sniper กับ Machinery จะมี skill เจาะเกราะไม่งั้นก็ใช้ assassin ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ Machinery อะไรประมาณนี้ครับ แล้วผมใช้ทีมแบบเนี้ย ทีมตัวฟรีหมดเลย ไม่ใช่ตัวฟรีหมดเลย ตัวที่สามารถฟาร์มได้หมดเลยครับ ก็จะมีทามาโมะ มีอารูเบลนะครับ แล้วก็ อาลูมิล่า อันมิล่า แล้วก็เซซึนะครับ ท่านอาจารย์ของเรากราบ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย คือผมอ่ะเป็นคนที่แบบ ตอนเล่นเกมนี้ใช่ไหม ตอนแรกก็เล่น Fate Grand Order ใช่ป่ะ ก็ไป พูดถึงอาจารย์ปุ๊บอาจารย์ก็มีหลายคนอีก ทีนี้พอมาเล่นเกมเนี้ยตอนครบรอบ1 ปีก็มีตัวละครโผล่มาแล้วที่เป็นอาจารย์นะคือเซซึนะนะครับ เป็นอาจารย์ของ โลกิกับดีออส แล้วก็ตายตอนไหนไม่รู้
これが最強の魔女の力だ。
うちが一番。
เดี๋ยวเราก็เข้าไปส่องกันเลยนะไม่มีอะไรมากกว่านั้นโอ้1,550เยอะไปหน่อย เยอะอยู่เยอะอยู่งั้นเดี๋ยวยืนเฉยๆกันแล้วนะครับ
奪おうとする者には
ชนะเดินไปข้างหน้าใช้ท่านี้ไปเลยแล้วกันนะ
容赦しない。
โอ้โห damage ไปเท่าไหร่น่าจะพันกว่า
私の君、
1,800เกือบ 2,000
見せてあげるね。さよなら。
1,700โอเคได้อยู่ได้อยู่ทาวโมขอให้ยิงไม่ตายก็พอ
しちゃうよ。
โอกาสตายสูงมากเลยโอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายได้อยู่ได้อยู่
一緒に行こう、そうしよう。
โอเคก็ประมาณนี้ ดูว่าจะเดินลงมา โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไกด์แรกเลยแล้วกันนะครับ ขึ้นเสียงสัญญาณแล้วเอ้ยขึ้นเสียงสัญญาณแล้ว <laughs> โอเคครับไกด์ที่หนึ่งนะครับของด่านนี้ก็คือ ต้องกำจัดพวกหุ่นยนต์พวกนี้ก่อนนะครับไอ้สองตัวเนี้ย ก่อนที่พวกหนูจะเดิน มิฉะนั้นหนูจะเดินไปตีหุ่นยนต์และจะทำให้แผนเราพังหมดเลย วิธีกำจัดง่ายๆมากเลยครับพวกนี้มันจะเดี๋ยวดู stat ก็ได้ครับดู stat นะครับโอเค พลังป้องกันทางกายภาพ มันจะสูงมากแล้วพลังป้องกันเวทจะสูงมากสูงแบบคือยังไงก็ตีเข้าชิ้นละหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นตัวที่แนะนำให้ใช้ก็จะมี sniper ที่มี skill เจาะเกราะเลย แล้วก็ Machinery เดี๋ยว Machinery ต้องยิงต้องเก็บ G-Well ก่อนเพื่อจะใช้ท่า Dynamic Buster Dynamic Bomb อะไรอย่างครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกันท่าสุดท้ายครับใช้ G-Well ทั้งหมด 42 ก็เลยใช้ในรอบแรกไม่ได้ ก็เลยแนะนำ sniper มากกว่า หรือแม่ก็อาจจะใช้ Assassin หรืออะไรวันนี้ก็ได้ Assassin ก็จัดได้ตัวเดียวครับถ้าเป็น sniper จะเป็นอย่างนี้ครับจะให้ดูนะครับ Assault Burst
ちゃんと見てなさいよ。
พุ่งเข้า สภาพไม่เป็นอย่างนี้ครับ one hit two kill คุ้มค่ามากเลย ยิงน้ำเดียวได้หุ่นยนต์2ตัว เสร็จปุ๊บพวกหนูจะเดินไปทางนู้นครับ พอหนูเดินไปทางนู้นเราจะทำอะไรอะครับ คำตอบคือ ทำอะไรก็ได้ที่ ไม่เป็นการฆ่าไอ้ Holy Knight อยู่ตรงนั้นนะครับ คือตัว Holy Knight อ่ะคือมันจะมี reaction ability ติดตัวมันอยู่ ตามในไกด์บอกครับนี่นะเดี๋ยวฟัน คือผมจะชี้ให้ดูเนี่ยเข้า damage 3,681 damage ของ reaction ability ของ Holy Knight ด่านนี้จะขึ้นอยู่กับ ตัว เลือดที่เสียไปครับก็คือทำ damage ให้มันได้มากๆหน่อย จะได้ให้วีนัสมาโดนทีเดียวตาย ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่า อะไรอะไรกัน
見てみる。
キュービの力、ドキドキだ。
ก็ตาย ไอ้ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะรีบจะหนีไปข้างบนนะเพราะว่าข้างล่างมันจะลำบาก <laughs> คือทีมเราหลักๆเป็นทีมธาตุลมใช่ไหมครับ จะเห็นแคโรที่เพิ่งเกิดข้างบนใช่ไหมครับตัวนั้นอ่ะ เป็น Machinery ใช่ไหมครับ Machinery ท่าโจมตีมันจะมีท่าโจมตีที่ ถือเป็นการโจมตีธาตุไฟด้วยครับ ก็
ま、
เราก็จะรับ damage ที่ค่อนข้างจะรุนแรง
そういうわけなの。
ก็เลยไม่คุ้มเสี่ยงที่จะรับนะครับก็ขึ้นมาข้างบนดีกว่า ยังไงเราก็เป็นสายแบบพวกนี้อยู่แล้ว เสร็จปุ๊บตัว Holy Knight จากการหนูตัวที่หนึ่งนะครับซึ่งไม่เป็นปัญหาอะไรเลย มันเป็นปัญหาอะไรกระดาษนี้นะครับไม่เป็นปัญหาเลยจริงๆ ก็คือปล่อยให้เขาตายไปแหละให้เขาตายอย่างสงบไป แล้ววีนัสก็จะเดินมาครับ คือจริงๆนะครับถึงจะไม่ตายด้วยมือของ ตัว
巻き込んだらごめんね。
Holy Knight ครับที่อยู่ตรงนั้นก็จะตายด้วยฝีมือของวีนัสอยู่ดี เพราะฉะนั้น ยังไงเขาก็ตายแล้วก็ปล่อยเขาไป เสียง ทับเพื่อนแล้วเหมือนเดิม ก็มาต่อจากเมื่อกี้นะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยมันหลุดใช่ไหมครับแล้ว ใช่เมื่อกี้มันกระตุกใช่ไหมที่ไหนได้คือมันหลุด <laughs> แล้วนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวีรกรรมของหนูน้อยเขาจะทำอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็
ま、そういうわけなの。
เก็บไปเรื่อยๆ
終わりね。
เดี๋ยวทางนู้นน่าจะโจมตีอย่างนี้สิ โอเคแล้วหนูก็จะไปตบทางนู้นหนึ่งที ปึ้ง พี่แกก็ระเบิด ชาร์จเอ้ย Light Storm ปุ๊บแล้วมีนักก็จะตายอย่างรวดเร็ว
国を
โอเควีนัสจากเราไปแล้วใช่ไหมที่เหลือก็คือกำจัดตัวน่ารำคาญที่เหลือให้หมด เท่านั้นแหละครับ ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะจ้วงเลยนะ
うちのスキルを見せてあげるね。
ไม่ได้ ไม่ถึงสินะ
私の手見せてあげるね。さよなら。ちゃんと見てなさいよ。
โอเค ปล่อยวางครับ ปล่อยเขายืนอยู่เฉยๆไม่ต้องตีเรา ไม่อยากเจ็บตัวแล้วกันเนาะ ด่านก็จะไม่มีอะไรอีกแล้วครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ ก็คือเคลียร์ศัตรูให้หมด ศัตรูที่น่ากลัวก็อย่างที่ผมว่าไป เมื่อกี้ว่าแคโรก็คือศัตรูที่น่ากลัวที่สุดณตอนนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นก็เฉยๆไม่มีอะไรมาก
ま、そういうわけなの。巻き込んだらごめんね。さよなら。
見ててる。警備の力、ドキドキ体験。
ちゃんと見てなさいよ。
よし、一緒に行こう。よし、一緒に行こう。お役に立てなくてごめんなさい。
ちゃんと見てなさいよ。
ちゃんと見てなさいよ。はあ、負けてあげる義理はないわ。
ก็อย่างว่าแหละครับด่าน Extra Stage ที่3เป็นด่านที่ไม่ยากมากในการเล่นเองนะครับ ถ้าทีม auto ก็ ต้องไปหาลู่ทางกันนะครับ ครับถ้าทีม auto ต้องไปหาลู่ทางกันเอาเองแล้วก็ คงไม่มีไกด์ด้วยมาครับสำหรับทีม auto ด่านนี้ ความเป็นจริงผมก็มีทีม auto นะ แต่ถ้าสมมติทีม auto เราคนปกติก็จะใช้อาฮาโตะใช่ไหมอาฮาโตะใส่เสื้อฮิวที่ได้ฟรีจากด่าน ตะลงเอ็นซันนะแล้วก็ปล่อยเขาไปเรื่อยๆเพราะว่า อาฮาโตะนางเป็นตัวละครที่ถึกที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้ว โดนลาฮาวโจมตีทีเราไม่ตายทั้งที่เป็นธาตุลมครับ <laughs> ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับก็คลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เช่นทุกคลิปที่เคยกล่าวไว้ ติดตามติดต่อได้ ตามเพจนะครับแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างให้ ถ้า มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปว่าคลิปมันแปลกๆหรืออะไรวันนี้ก็คอมเมนต์ได้ครับ ไม่อะไรมากอยู่แล้ว แต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่ เป็นสิ่งที่เรียกว่าความคิดเห็นนะครับ ไม่ใช่คำด่า <laughs> ผมก็เรื่อยๆแหละไม่ได้อะไรมากไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็ จบกันลงเพียงเท่านี้ถ้าสมมติสงสัยอะไร ด่านไหน ที่อยากจะให้สอนทริคอีกก็คอมเมนต์มาได้ครับ หรือทักมาที่เพจก็ได้ว่าคอมเมนต์ผมทำคลิปก็ใช้เวลาประมาณวัน2วันนะถ้าผมขี้เกียจก็ 3-4 วันนะครับ อาจจะกินเวลาไปสัปดาห์ก็ได้ ทักในเพจง่ายสุดแล้วเดี๋ยวผมตอบให้เลย ครับ มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ